สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวี ร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลามเสนอรายการ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ชมรายการทุกๆท่านครับด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่อัลลอฮฺได้ส่งนบีมุฮัมมัดมาเป็นบุคคลตัวอย่างเพียงคนเดียว ส่งนบีมุฮัมมัดมาเป็นบุคคลตัวอย่างคนเดียวนะพี่น้อง ในยุคนี้ ท่านนบีได้สอนมาว่าครับวิธีที่จะเข้ามาอยู่ในโลกดุนยาใบนี้ มีอยู่ทางเดียว วิธีที่จะให้ คนคนหนึ่งมาอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกนี้มีหนทางเดียว คือผ่านท้องแม่ ฉะนั้นต้องดูแลแม่ให้ดี อย่าตวาดพ่อแม่ อย่าไล่พ่อแม่ มีเงินเดือนให้แม่ใช้ด้วยพี่น้องจะได้เท่าไรก็ตามต้องถึงมือแม่ตลอดเวลา พอเรามาอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยพี่น้องครับไม่มีทางอื่น ผ่านทาง ท้องแม่หมดเลยพี่น้องครับ แม้แต่นบีมุฮัมมัดก็มีแม่พี่น้อง แล้ววิธีที่จะออกจากโลกดุนยาใบนี้ ก็มีอยู่ทางเดียวพี่น้องครับ อะไรรู้ไหมความตายอัลเมาต์ จะเข้ามาอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ก็ผ่านทางท้องแม่ นะครับจะออกจากโลกดุนยาใบนี้ ก็มีอยู่ทางเดียวยะฮูดีต้องการนะครับ ที่จะให้คนเกิดมาในโลกนี้ไม่ผ่าน ท้องแม่ พยายามเหลือเกินครับแต่ทำไม่สำเร็จ แต่ทำไม่สำเร็จพี่น้องครับพยายามผลิตเด็กขึ้นมาในหลอดแก้ว ผลสุดท้ายต้องไปใส่เอาไว้ในมดลูกเหมือนเดิม ทำไมครับเพราะเราอ่านผมอ่านหนังสือ หลายภาษาเป็นภาษาอังกฤษเจอมากครับพี่น้อง ยะฮูดีต้องการที่จะ ถ้าหากว่าทำในหลอดแก้วสำเร็จนะโอ้โหมันจะสร้างทหารมาทำลายโลกนะพี่น้อง แต่ที่มันผ่านท้องแม่นี่พี่น้องพอผ่านท้องแม่มันทำอะไรไม่ออกอ่ะ นี่เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เรากับพ่อแม่เนี่ย ต้องขอดุอาเมื่อครั้งที่แล้วผม บอกกับท่านพี่น้องบอกว่าให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆนะร็อบบิกฟิลลีวะลิวาลิดัยวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีศอกีรอ ท่านทั้งหลายจงขอดุอาให้กับตัวเองก่อนก่อนที่จะขอให้พ่อแม่ขอให้ตัวเองก่อนนะครับพี่น้อง เวลาไปเยี่ยมคนป่วยก็เหมือนกัน นะครับตอนจะตายนะครับไปเยี่ยมคนป่วยคนป่วยทุกคนพี่น้องอย่าตำหนิการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะนบีนี่ไม่เคยสั่งว่า อย่าตำหนิการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันไปแล้วนะ ไป ชำระความผิดของท่านที่มีอยู่ในอดีตที่ผ่านมา อย่าไปตำหนิพี่น้องครับ เวลาท่านไปเยี่ยมนะครับพี่น้องคนป่วยของท่านจะเป็นใครก็ตามถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันนบีจะทำงี้ครับ กานะอิซาวะฎอะบิยามีนิฮิอาลามารีดินนบีจะเอามือขวาของท่านเนี่ยไป ถูก ที่ตัวคนป่วยนบีก็จะขอดุอา อัซฮิบิลบะส ร็อบบันนาส วัชฟีอันตัชชาฟีลาชิฟาอิลลาชิฟาอุกชิฟาอัลลายุกาดิรุซะกอมันรอวาฮุลบุคอรี นี่นบีสอนนะครับนบีทำเป็นแบบไว้ ไปเยี่ยมคนป่วยอย่าไปนั่งคุยโม้ หัวเราะกัน พี่น้องอย่า การเยี่ยมคนป่วยที่ดีที่สุดเอานบีสอนนะครับเอามือขวาของท่านเนี่ยแตะไปที่ร่างของคนป่วยเอาที่มือเขาก็ได้พี่น้องผู้ชายกับผู้ชายนะ ผู้หญิงกับผู้หญิงนะพี่น้องให้มันถูกต้องไม่ใช่ผู้หญิงไปจับมือผู้ชายผู้ชายจับมือผู้หญิงไม่ใช่พี่น้องครับอ่านดูอาบทนี้อัซฮิบิลบะซะ ร็อบบันนาส วัชฟีอันตัชชาฟีลาชิฟาอิลลาชิฟาอุกชิฟาอัลลายุกาดิรุซะกอมัน แปลว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอให้การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่หายไวๆ พระผู้อภิบาลแห่งมนุษยชาติโปรดเยียวยา ให้คนป่วยได้หายไม่มีใครรักษาให้หายได้นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นเป็นการรักษาที่หายโดยเด็ดขาดให้ไหมพี่น้องนี่เป็นดุอาหมดเลยพี่น้อง แต่อย่าไปคุยว่า โหยเนี่ยนี่อยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์ตายแน่ภาษานี้อย่าออกพี่น้องถึงเขาจะแย่ขนาดไหนก็ตามคุยแต่เรื่องดีๆขอดุอาให้ต่ออัลลอฮ์ให้คุณหายไวๆนะและพูดจาดีๆนะครับพี่น้องนี่หะดีษของอิหม่ามบุคอรีพี่น้องครับนี่เป็นสุนนะของท่านนบีเรื่องความเมตตา ไปเยี่ยมคนป่วยก็ต้องไปด้วยมีข้าวของติดไม้ติดมือไปด้วยมีน้ำนำมาด้วยพี่น้องแต่งตัวให้สะอาดนิดนึงแปรงฟันด้วยพี่น้อง คุมพยุงกิยาไปเรียบร้อยถ้าเป็นมุสลิมะถ้าเป็นผู้ชายก็แต่งตัวสะอาดสะอาดไปพี่น้องอย่าไปนั่งนาน นอกจากคนป่วยก็ขอร้องว่าอาจารย์นั่งกับฉันนานๆหน่อยอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาไปเยี่ยม5 นาทีผมไปเยี่ยมผมให้5 นาทีพอผมออกเลยไปนอกครับบางทีเขาอาจารย์อยู่ก่อนถ้าอยู่ก็อยู่ได้ไม่เกิน10 นาทีต้องรีบออกเพราะว่า คนป่วยต้องการจะพักผ่อน เขาอาจจะอยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวของเขาเราก็ไปนั่งแช่ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่สุนนะนบีฉะนั้นสุนนะนบีก็รีบไปแล้วก็รีบกลับอย่าลืมขอดุอาให้กับคนป่วยพูดอีกครั้งนะครับอัซฮิบิลบะซะ ร็อบบันนาส วัชฟีอันตัชชาฟีลาชิฟาอิลลาชิฟาอุกชิฟาอัลลายุกาดิรุซากมันหรือต่ออีกนิดลาบะซะตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์การเจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่มีอะไรหรอกนอกจากไปชำระความผิดของคุณให้หมดไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์